สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาพ่อ
นี่ครับบ่าวเคน
พาพ่อ พาพ่อพาแม่มากินขนมจีนเส้นสดอืมครั้งแรก
จะได้สัมผัส
ครั้งแรกของพ่อแม่ที่ได้กินขนมจีนเส้นสด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพ่อบอกนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงครั้งแรก
เออแล้วถ้าเป็นไงเดี๋ยวต้องรอถาม
มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าบ้านเรา
ไข่ข้าว
แต่แต่ไข่ข้าว เดี๋ยวตอนนี้
กำลังบีบขนมจีนอยู่เนาะ
กำลังบีบอยู่จ้ะเดี๋ยวรอเส้นแป๊บนึงจ้ะ
มากับฝนมากับฝน
มากับฝน
มากับฝน
ฉ่ำเลยหรือหนาว
ชอบหนาว
เดี๋ยวรอขนมจีนแป๊บนึงจ้ะพี่น้องเสร็จข้าวปุ้นเรากำลังบีบอยู่จ้ะเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันนะจ้า
มา
เริ่มเริ่มโซยกันแล้ว
อืม
อร่อย
เป็นไง
ก็หน้าฝนตก
อร่อย
รสชาติ รสชาติมันนิ่มเนาะ
ใช้ได้ลูก
มันนิ่มเส้นมันนิ่ม
อืม
อืม
มันหอม
มันสดใหม่อะลูก
เส้นนิ่มอร่อย
อร่อยมากเลย ของแปลกเลยใช้ได้
นี่
อ่า
มีไข่ด้วยมีผักเพิ่มด้วย
ไม่กินน่าอร่อยมากเลย
อืม อืม อร่อย อร่อย
แต่ก็แซ่บอ่ะ
จ้ะแซ่บหลายเลย
อ่าขนมจีนน้ำปลาร้าได้เนี่ยนะครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเรากินน้ำปลาร้า
ครั้งแรกในชีวิต อืม กินกับไข่จ้ะ
ไข่
เยี่ยมเลยลูก
ผักกับไข่
มันเข้ากันเลยเนาะ
ใช่
เออแปลก
ได้เลยไข่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเติมแต่เมื่อกี้เอามาสิบลูก
มันเตะมันเข้ากัน อืม
กินก่อนเดินทาง
อืม ผักเขาก็ลวกให้เนอะ
ลวก
อืม
ค่ะ
ให้ครับ
อร่อยอะ
ที่แรกคิดว่าผักดิบ
ขายเป็นกิโล
ผักลวก
กิโลละห้าสิบ
โอ
แต่จะมีผักมีเครื่องปรุง
้ จ้ะ อืมเออสดใหม่
ผัก
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเลยพร้อมกินโลห้าสิบบาท
เลยนะ อืม เออ
น้ำยากับน้ำมะระเลือกเอา
ใช้ได้
แล้วแต่ชอบ
อืม
กินแต่ก็เดินทางไปส่งพ่อส่งแม่
จ้ะ
เดินทางต่อ
ทางกลับ
มา
เดี๋ยวตอนนี้เที่ยงสักบ่ายสองบ่ายสามก็ค่อยหาข้าวเนาะ
มาเที่ยว
จ้ะจ้ะ
ก็หาข้าวอันนี้ มาทั้งที เดี๋ยวจะไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไม่ถึง
แม่ แม่กินไปแต่แซ่บ
ครับ
อืม
โซยเอาโซยเอา
อร่อย เดี๋ยวอีก
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยจ้ะ
อืม
มันสดดีจ้ะ
อืม
มันมันรสชาติ
ไม่เคยกินอย่างนี้
เส้นมันนุ่ม
อืม
เส้นมันนุ่ม เคยกินแต่ที่แบบเขาบีบ
จีนเส้นสด
กะทิ
บีบไปแล้วกะทิ
อันนั้นเขาบีบตอนไหนไม่รู้อ่ะ เราก็มา แต่นี่คือแบบนี้เลย ออกจาก
สดใหม่
บีบแล้วกินเลย
เตา
อันนี้สดใหม่แล้ว
ร้อนๆเลย
อืม
นี่นะของสติ๊กค่ะ
แหมมานครพนมไม่ได้กินนี่เสียใจแย่เลย
ใช่
มาต้องต้องได้กิน
มาบ่ถึงเด้อ
มามาไม่ถึง
ขอบคุณ วันนี้พาพ่อมากินนี่
มาไม่ถึงนครพนม
ถูกใจ
อืม
ข้าวปุ้นซาว
อืม
เหนียวนุ่ม
นุ่มมากเลย อืม
มาเด้อมาเด้อไผบ่เคยกินมาเด้อ
มาลองชิมอร่อย
สักครั้งในชีวิต
เยี่ยมเลย
อร่อย
พ่อบอกไม่เสียชาติเกิดละได้ลองละ
ได้ลองแล้ว
ใครโกหกไม่ได้ละ
อร่อยจ้ะ
เคยดูแต่ในคลิปนะ
อ่า พอเห็นแล้วนี่มามาสัมผัสของจริงแล้ว
เคยดูแต่ในคลิป
มากินของจริงเลยจ้ะ
เคยดู
ดูแต่ในคลิป มาวันนี้เที่ยวนี้ สุดยอดเลยรสชาติกลมกล่อมเลย
น้ำปลาร้าเป็นแซ่บ
อืม
อืม
น้ำปลาร้าต้มแซ่บ
น้ำปลาร้าต้มแซ่บ
อยู่ที่น้ำปลาร้า
อืมอ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอตัวไปแซ่บๆก่อนเด้อจ้า
ฮัลโหล
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้า กลับมาส่งสติ๊กละกลับมาบ้านละ
ถึงบ้านเลย อ่า
เพราะว่าเดี๋ยว
บ่าวเคนกะทีในทางพาพ่อกับแม่กลับอ่างทองครับ เมื่อไปส่งอ่างทองพามาเที่ยว พามาเที่ยววัดหลายที่อยู่อืม
แล้วมีแล้วก็มีอีกทีพี่น้องสั่งของอย่าเพิ่งเด้อจ้าสติ๊กออกไปส่งผู้เดียวบ่ได้
เอ้ยเดี๋ยวรอบ่าวเคน กลับมาก่อนครับอีกไม่กี่วันลงไปอีกก่อน เอออยู่กับอยู่กับแม่ติ๊กกันจะดื้อเด้อเป็นบริการดเด้อ
บอดี้การ์ด
กราบให้แม่
บริการด
แค่
บริการดหน้าย่น
แค่นั่งจ้องคนเขาก็กลัวแล้วนะตัวเล็กนะ
บริการดหน้าย่น
อืมอ่ะโอเคจ้ะเดินทางต่อกินข้าวปุ้นอิ่มแล้วพ่อว่าไงแซ่บบอ
นะครับ
แซ่บแซ่บจ้ะ
แม่แซ่
อร่อย
แซ่บ
บบอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หลาย
เนี่ย
หลาย
จ้า
กลิ่นยังติดอยู่เลยพ่อ
กินกินติดใจติดใจ
ยังมีกลิ่นอยู่เลย
ปากเลย
แสดงว่าน้ำปลาร้านัวมาก
มา มานครพนมต้องได้กิน
นัวนัวนัว
จ้า
เมนูนี้แซ่บครับอืมเอาครับนะจะเดินทางกันต่อแล้วเนอะตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วครับ
ครับ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ เช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า